ยินดีด้วยคู่รักมาราธอนประกาศข่าวดีทายาทคนที่สองมาแล้ว ตั้งเป้าไว้นานเลยว่าอยากจะมีลูกสักสองคนสำหรับคู่สามีภรรยาแมนการินและเกลรดา หลังจากที่มีน้องกราฟเข้ามาเติมเต็มครอบครัวให้อบอุ่นและสมบูรณ์ perfect ยิ่งขึ้น ล่าสุดทีมงานก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแมนและเกลที่กำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ลูกสองกันแล้ว โดยหนุ่มแมนได้ประกาศข่าวดีกลางไอจีว่า ประกาศข่าวดีกราฟเป็นพี่แล้วครับ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่สู่บ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม เพิ่มเติมความสุขคูณสี่ เห็นช่วงนี้สีกินเก่ง ผิวเปล่งปลั่ง เพราะกำลังมีน้องนี่เอง ตื่นเต้นมาก พร้อมดูแลเต็มที่แล้วครับ พ่อบ้านลูกสองขณะที่สาวเกลก็ได้โพสต์เช่นกันค่ะว่ากราฟมีน้องแล้วนะ เย่ๆ อาการดีใจของลูกกราฟก็ตามรูปเลยค่ะ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนกว่ากราฟกับพ่อแมนตื่นเต้นดีใจกันมาก มีความสุขกันสุดๆ คุยกับน้องในท้องทุกวัน เห่อน้องหนัก บอกว่าอยากเล่นอยากอุ้มน้อง ให้น้องรีบออกมา แม่นี่ชื่นใจ ครอบครัวเราจะใหญ่ขึ้น เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ